สวัสดีครับผมโรงกลึงช่างต้อมวัดเสนเพชรบุรีครับ วันนี้เราก็นะครับผมมาจัด อะไหล่ ข้อเหวี่ยงยืดถาวร CBR 3 มิลถาวรก้านเดิมถ่วงจัดให้ครับ ตัวนี้เป็นเวฟ 110i 3 มิลขออภัย 5 มิลก้านไว100ถ่วงจัดให้ครับ เดี๋ยวอัดก้านแล้วก็ไปถ่วงนะครับผมงานรถก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ออกทริปนะครับอะไรเอาออกทริปทันแน่นอนนะครับ นี่กำลังล้วงห่วงครับ แห่ล้วงห่วงก่อน ข้อเครื่องทำข้อเหวี่ยงผมเครื่องใหญ่มากครับเนี่ย ไม่ต้องกลัวสั่นเลยนะครับเนี่ย ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะครับเนี่ย ใหญ่มากดูเนี่ยธรรมดาที่เขาใช้กัน เนี่ยธรรมดาตัวนี้ครับ ตัวนี้คือจัมโบ้นะครับเนี่ย ดูดิไม่มีสั่นเลยอะ เห็นไหม ดูดิ ไม่มีสั่นเลยอะนิ่งสนิทเลย เนี่ยยังไม่มีหล่นเลย นิ่งมากดูดิตัวเบลอเลย เห็นไหม ไม่ต้องกลัวเลยนิ่งแน่นเนียนห่วง ไม่มีสั่นครับ นู่นยาวไปนู่น จัดให้เน้นๆงานข้อเหวี่ยง ถ้าเกิดว่ากึงไปแล้วมันสั่น หนึ่งเลยมันจะกึงไม่สวยสองเลยห่วงมันจะเบี้ยวตั้งศูนย์ไม่ตรงนะครับใช้งานไม่ทน นะครับนี่ก็หัวตัวนี้กับตัวนี้นี่คือศูนย์เดียวกันเลยเราไม่ถอดนะ เราตั้งศูนย์แล้วนะครับ วัดไอ้นี่เดียวกันเลย ดูป้อมมีดดิโอ้โห คืบยังไม่ถึงเลยเนี่ย ดูทั่วไปนะคืบนึงเลย ก็ผมจัดมาไว้สำหรับทำข้อเหวี่ยงโดยเฉพาะเลย นะครับทำไมข้อเหวี่ยงถึงแน่นนิ่งเนียนกล้ารับประกันห่วงแตกร้าวตลอดอายุการใช้งาน นะครับ ก็จัดให้เด็ดๆครับรถแข่งรถอะไรก็ทำให้ไปหลายคันแล้วก็ได้วิ่งได้แชมป์กันหลายคันแล้วครับ อันนี้ก็ไหลนะครับ ที่ว่าส่งมาทำกันนะครับจัดให้อยู่นะครับเรื่อยๆนะครับ